โอ
โอ้้โห ดูดิ
อุ้ยน้ำกระจายอีกแล้วอ่ะ โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหปลาเลยปลาอะไร
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆแล้วนะทุกท่านค่ะวันนี้จะพามากู้ลอบนะคะไปค่ะเราไปรุ่นหลังแรกกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ มาอยู่นี่ค่ะ มามีอะไรหรือเปล่าเอ่ย โอ้ สุดยอดเลยนะคะหลังเล็กของเรานี่สองแต้ม ปลากระสงล้วนๆ นี่ค่ะ นี่ โหสุดยอดเลยนะคะดูเริ่มเลย ไปค่ะไปหลังต่อไปค่ะ มาค่ะมาดูหลังนี้กันนะคะ มาเรามาลุ้นกันนะคะ อุ๊ยมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้น
โอ้โหปลาซ่า
โอ้โห
โอ้ปลาซ่าตัวใหญ่
โอ้โห นี่ โอ้ยลงไปแล้ว ไปต่อค่ะ มาค่ะ มาดูหลังนี้กันนะคะ อะไรหรือเปล่าเอ่ย
โอ
โอ้
้
โห เอาให้เต็มที่ก่อน
โอ้โหกระสง
นี่ค่ะ โอ้โห
สงไส้ยักษ์ โอ้โห เป็นกิโลอ่ะ โอ้โหดู
นี่ค่ะ
โอ้
สวยงามค่ะ ตัวเบิ่มเลย ไปต่อค่ะ มาค่ะ มาดูหลังนี้กันนะคะ มาเลย
นี่ผลงานเขา โอ้โหตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
มาดูหลังนี้กันนะคะ ดูดิ
อุ้ยน้ำกระจายอีกแล้วอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหปลาเลย
อุ้ย
อะไร
โอ้โห หนึ่งสองสามนี่ค่ะ
โอ้โหยกแทบไม่ขึ้นนะโอ้โห โอ้โห สุดยอดอะดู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 สภาพหลอบเขานะครับ
อย่าว่าไป
เยอะด้วยพับ
พับได้นะ รอพับได้
หลอบพับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ พังแลไม่พังแลเนี่ย
หมานตลอดเลยนะคะ
โอ้เป็นไซส์สวยๆด้วย
มา
ของดี
ของดีอยู่นี่ โอ้โห
กำตึงอ่ะกำไม่รอบอ่ะ <laughs>
นี่ค่ะ สวยงามค่ะ มานี่ นะคะ เดี๋ยวจะวางให้ดูนะคะ มีพี่ๆหลายท่านถามว่าวางรอบยังไง อ่ะนี่
สูตรผ่านตีเลยครับ
สูตรบางที
<laughs> นี่
นี่ค่ะ
มีร่องกันเหน็บอย่างเดียวครับ ขอให้มีร่อง
นี่แค่นี้เองค่ะ มา เรามาดูผลงานกันนะคะ นี่
โอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ นี่ นี่เลยว้าย
<laughs>
โชว์นานจะไม่ค่อยได้แล้วมั้งเนี่ย นี่ สุดยอดเลยนะคะ โอ้ ปลานิลของเรา แต่ละตัวดูค่ะ ใส่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ แจ๋วค่ะ